เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเอาทองคำแท่งหนักๆ มาวางเทียบกับ บิตคอยน์
A serial number.
อะไรจะชนะใน ยุค นี้
So I have a nice box here.
วันนี้ผมมีคำตอบจาก
It has
CZ Binance
some, I think it's
พร้อมข่าวใหญ่ที่ IMF ต้องยอมรับเรื่อง Stablecoin และสัญญาณชีพจรตลาดที่บอกว่า เงินก้อนใหญ่กำลังจะไหลมาเทมาครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่กำลังเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์เลยครับ เมื่อ CZ หรือชางเผิงเจ้า อดีต CEO ของ Binance ได้ทำสิ่งที่เรียกว่า แสบแต่ฮามากๆครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในงาน Bitcoin อัมสเตอร์ดัม 2025 ครับ บนเวทีมีการโต้วาทีกัน ระหว่างฝั่ง Bitcoin คือคุณ CZ กับฝั่งทองคำคือคุณ Peter Schiff ซึ่งเรารู้กันดีว่าแกเป็นแฟนพันธุ์แท้ทองคำและมักจะมองบิตคอยน์ในแง่ลบเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ CZ ได้เอาทองคำแท่งของจริง น้ำหนัก 1 กิโลกรัม
Serial number. So
ขึ้นมาบนเวที
I have a nice box here.
ครับ เขาพยายามจะ ชั่งน้ำหนัก
It has
ทองคำแท่ง
some, I think it's
นี้ บนเครื่องชั่งแบบโบราณ
Turkish
ปรากฏว่า
Took it back to Kyrgyzstan as a certificate.
ทองคำ มันหนักเกินไปครับจนเครื่องชั่งล้มตึ้งลงไปเลย
I got it.
วินาทีนั้น CZ เลยพูดประโยคเด็ดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นบิตคอยน์เครื่องคงไม่พังแบบนี้หรอกนะ เล่นเอาคนทั้งฮอลล์หัวเราะกันสนั่น แม้แต่คุณ Peter Schiff เองก็ยังต้องยิ้มยอมรับครับ ประเด็นนี้ไม่ได้มีแค่ความตลกนะครับ แต่มันสะท้อนภาพความจริงที่เจ็บแสบมากครับ ข้อดีของเรื่องนี้คือ มันทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า ความยากลำบากทางกายภาพของทองคำคืออะไร ลองนึกภาพดูนะครับ ทองคำแท่ง 1 กิโลกรัม มูลค่าประมาณ 80,000 ดอลลาร์ หรือเกือบ 3 ล้านบาท เวลาคุณจะพกพาไปไหนมาไหน หรือจะส่งข้ามประเทศ มันเป็นเรื่องใหญ่มากครับ ต้องระวังทั้งน้ำหนัก การขนส่ง และความปลอดภัย แต่ในขณะที่บิตคอยน์มูลค่าเท่ากัน คุณพกมันไปได้ทั่วโลกโดยที่ไม่มีน้ำหนักเลยแม้แต่กรัมเดียว CZ ยังโพสต์เสริมใน X หรือ Twitter ด้วยนะครับว่า จริง ๆ แล้ว Peter Schiff เป็นสุภาพบุรุษมาก และเข้าใจปัญหาของเงินกระดาษหรือเงิน fiat ดีทุกอย่าง ติดอยู่นิดเดียวตรงที่แกยังมองบิตคอยน์เป็นแค่การเก็งกำไร เพราะแกยังไม่ได้ลองใช้มันจริง ๆ จัง ๆ แค่นั้นเองครับ นี่คือการสื่อสารที่ฉลาดมากครับ ไม่ได้โจมตีด้วยอารมณ์ แต่ใช้อารมณ์ขันและหลักฐานเชิงประจักษ์ให้คนดูตัดสินเองครับ ขยับมาที่เรื่องที่ 2 ครับ เป็นเรื่องที่ดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อย แต่น่าสนใจมากสำหรับอนาคตการเงินของเรา นั่นคือรายงานล่าสุดจาก IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศครับ ปกติแล้วหน่วยงานระดับโลกแบบนี้มักจะมองคริปโตด้วยสายตาที่ระมัดระวังใช่ไหมครับ แต่รายงานฉบับล่าสุดชื่อว่า Understanding Stablecoin กลับมีมุมมองที่เปิดกว้างขึ้นอย่างน่าตกใจครับ IMF ยอมรับตรงๆเลยครับว่า Stablecoin หรือเหรียญที่มีมูลค่าคงที่อย่าง USDT หรือ USDC มีประโยชน์มหาศาลครับ โดยเฉพาะเรื่องความเร็วและต้นทุนที่ถูกกว่าในการโอนเงินข้ามประเทศ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราโอนเงินผ่านธนาคารแบบเดิม อาจใช้เวลาเป็นวัน และเสียค่าธรรมเนียมแพง แต่ Stablecoin ทำได้ในไม่กี่วินาทีตลอด 24 ชั่วโมงครับ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ IMF เขาก็เตือนถึงข้อเสียที่น่าคิดครับ นั่นคือเรื่องของการแทนที่สกุลเงินครับ ลองจินตนาการถึงประเทศที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เงินเฟ้อสูง ผู้คนในประเทศนั้นอาจจะเลิกใช้เงินสกุลท้องถิ่นของตัวเอง แล้วหันมาถือ USDT หรือ USDC กันหมด สิ่งที่ตามมาคือ ธนาคารกลางของประเทศนั้นจะคุมเศรษฐกิจไม่ได้เลยครับ เหมือนเสียเอกราชทางการเงินไปไกลๆ อีกเรื่องคือความเสี่ยงของกระแสเงินทุน ที่เงินอาจจะไหลออกนอกประเทศได้ง่ายและเร็วเกินไปจนระบบพังได้ครับ สรุปง่ายๆคือ IMF มองว่า Stablecoin เป็นเทคโนโลยีที่ดี แต่ต้องมีการกำกับดูแลที่เข้มงวดและร่วมมือกันทั่วโลก ไม่ใช่ปล่อยให้ใครทำอะไรก็ได้ นี่เป็นสัญญาณว่าโลกการเงินยุคเก่ากำลังพยายามปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับโลกการเงินยุคใหม่ ไม่ใช่ปฏิเสธมันอีกต่อไปแล้วครับ เรื่องที่ 3 อันนี้สำคัญมากสำหรับนักลงทุนทุกคนครับ มีข่าวหลุดมาจากฝั่งอเมริกาครับว่า คุณเควินแฮสเซตที่ปรึกษาเศรษฐกิจทำเนียบขาว และเป็นตัวเต็งที่จะได้เป็นประธาน Fed คนต่อไป ออกมาส่งสัญญาณว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed มีแนวโน้มสูงมากที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าครับ ข่าวนี้มาจากบัญชี Crypto Rover ใน X ซึ่งเป็นสายข่าวไว การที่ดอกเบี้ยลดลงแปลว่าอะไรครับ แปลว่าต้นทุนการกู้ยืมเงินจะถูกลง เงินในระบบจะมีสภาพคล่องมากขึ้น ข้อดีชัดเจนเลยครับ เมื่อดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากได้ดอกเบี้ยน้อย คนที่มีเงินเย็นก็จะมองหาที่ลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีกว่า เงินก้อนใหญ่จากพันธบัตรหรือเงินฝากก็จะไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งแน่นอนว่าหุ้นและ Cryptocurrency คือเป้าหมายหลักครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายคนมองว่า ตลาดกระทิงรอบนี้อาจจะยังไม่จบ หรืออาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการวิ่งรอบใหม่ด้วยซ้ำ โดยเฉพาะถ้าเราดูจากสถิติในอดีต ทุกครั้งที่ Fed พิมพ์เงินหรือลดดอกเบี้ย ราคาสินทรัพย์มักจะพุ่งขึ้นเสมอครับ แต่อย่าลืมนะครับ ข้อเสียคือความผันผวนที่จะตามมา และถ้าเงินเฟ้อกลับมาอีกรอบ เกมอาจจะพลิกได้เสมอ ต้องจับตาดูสัปดาห์หน้าให้ดีครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของเหรียญขวัญใจมหาชนอย่าง XRP และบริษัท Ripple ครับ ตอนนี้กราฟความรู้สึกหรือ Sentiment ของชาวเน็ตที่มีต่อ XRP ดิ่งลงไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า กลัวขีดสุดหรือ Fear ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคมครับ ราคาแกว่งตัวอยู่ที่ประมาณ 2 ดอลลาร์กว่าๆ หลายคนเริ่มบ่นหลายคนเริ่มถอดใจ แต่ในขณะเดียวกันทาง Ripple เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เขาออกมาโปรโมท Stablecoin ตัวใหม่ที่ชื่อว่า RLUSD อย่างหนักหน่วง โดยชูจุดเด่นเรื่องความเร็ว โปรแกรมได้ และทำงานตลอด 24 ชั่วโมงครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ ในโลกการลงทุนเรามักจะได้ยินคำว่า จงกล้าเมื่อคนอื่นกลัวใช่ไหมครับ ข้อมูลจาก Sentiment บอกเราว่า ครั้งสุดท้ายที่คนกลัว XRP ขนาดนี้เมื่อเดือนตุลาคม หลังจากนั้นราคาพุ่งขึ้นไปถึง 22%ครับ ข้อดีของการที่ตลาดกลัวคือ แรงขายมักจะเริ่มหมด คนที่อยากขายก็ขายไปหมดแล้ว ส่วนทางด้านพื้นฐาน การที่ Ripple ผลักดัน RLUSD ไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ หลายคนมองว่ามันจะมาแย่งซีน XRP หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วมันคือการสร้างระบบนิเวศครับ RLUSD เปรียบเสมือนรถยนต์ที่ใช้ขนเงิน ส่วน XRP เปรียบเสมือนน้ำมันที่ทำให้ระบบมันวิ่งไปได้ ยิ่งมีธุรกรรม Stablecoin บนเชนมากเท่าไหร่ XRP ก็จะยิ่งถูกใช้งานและถูก burn ทิ้งไปมากเท่านั้น ดังนั้นข้อเสียอาจจะอยู่ที่ความน่ารำคาญใจในช่วงสั้นๆ ที่ราคาไม่ไปไหน แต่ข้อดีระยะยาวคือโครงสร้างพื้นฐานที่แน่นปึกครับ นี่อาจจะเป็นจังหวะ contrarian หรือการสวนกระแสที่น่าจับตามองที่สุดครั้งหนึ่งเลยครับ สรุปภาพรวมวันนี้กันหน่อยนะครับเพื่อนๆ เราเห็น CZ โชว์ให้ดูแล้วว่า Bitcoin คือทางเลือกที่สะดวกกว่าทองคำแบบเห็นเห็น เราเห็น IMF ยอมรับแล้วว่า Stablecoin คืออนาคตที่ต้องรีบเข้ามาจัดการ เราเห็นสัญญาณดอกเบี้ยขาลงที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้ตลาดคริปโต และเราเห็นโอกาสในวิกฤตของ XRP ที่คนกำลังกลัวสุดขีด ทุกๆนี้บอกเราว่าโลกการเงินไม่ได้กำลังจะเปลี่ยน แต่มันกำลังเปลี่ยนอยู่ในวินาทีนี้เลยครับ อยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวทันไหม ข้อมูลคืออาวุธที่สำคัญที่สุดในสนามรบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการสรุปข่าวแบบเจาะลึก เข้าใจง่ายและทันสถานการณ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง CryptoMan เอาไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกจังหวะสำคัญของโลกการเงิน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเช็คกราฟก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ